เนี่ย กูเจอตัวเผลอ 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 ตายสัตว์ครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมกองทัพเหมือนเดิมนะครับในประเทศ 4kings วันนี้ก็เข้ามาโดนวอลโรงเรียนพอดีเลยอะโคตรเป๊ะจะได้ไปบุกสักทีเข้ามาจะได้ตีเลยไม่ต้องรอไง คือจะไปบุกคนเดียวก่อนนะครับเริ่มจากโรงเรียนอะไรดีเนี่ยนี่ก็เอาใกล้ๆก่อนเลยเพื่อนรักเพื่อนตายกนกพายุนี่แหละ มันใกล้สุดแล้ว ส่วนบูกับชื่นค่อยไปที่หลังคือตอนนี้คนมันยังน้อยอยู่นะประมาณ59คนอะไม่รู้ว่าจะมีคนเล่นหรือเปล่า เดี๋ยวลองเข้าไปในกนกก่อนแล้วกัน มาตอนนี้ก็ถึงกนกแล้วเรียบร้อย กนกอยู่ไหนอ่ะ โอ้โห โอ้โห เต็มเลยกูไปแล้วกูเล่นกูได้เล่นกูได้เล่นไป ไอ้กนกมึงโดนกูแน่ ก็กูตายเอาไม่โอ้โหโอ้โหดีจริงๆเว้ยขับรถเนี่ย ไหวใช่ไหมน้องไหวใช่เปล่า
ไหวอยู่มั้งแต่รถไม่ไหวแล้ว โอ้ยเชี่ยรถ
ไปเว้ยไปเว้ย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
นี่ไงสัตว์แทงกูไอ้เหี้ย โง่ไอ้เหี้ยมาดิ เฮ้ยกูจะโดนขี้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  เอ้ยตายขี้เลยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
A few moments later.
นอนโรงพยาบาลก่อนเอ้ยนอนโรงเรียนดิเดี๋ยวไปบุกต่อโอเคขอพักก่อนกูจะตาย เดี๋ยว ชนคนตาย ไปแล้วเอ้ยอันนี้ไม่ตีเหรอ ไปจ้า
ไม่ใช่ใครหัวขาวอ่ะ นี่ไง
โอ๊ยโทษครับ กูตายไหมตายไหมโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ
เออได้ก่อนนะ ตีไม่ได้หรอก
เกินไปเปล่า
กูดาวอยู่
นี่ไง
กูดาวหน้ามึง
ไม่เวลานอนเตียงมันจะคูลดาวน์ไว้ประมาณนึงเอากูตายแน่ไอ้เหี้ย อะไรครับ
นี่ไงไม้สองประสานไอสัตว์รู้จักป่ะ
เดี๋ยวอุ้มเพื่อนเอ้ย
เขาต่อช็อปต่อหน้า
คนนี้ชื่อเหรอ ก็ตีแม่งนี่ก็รอเชื่อล่ะ
เอาอะไรครับ
เขาถอดช็อปต่อหน้าใช่ไหมล่ะ
ตายแล้วตายแล้วครับตายแล้วโอเคมีบูไหมอ่ะ เฮ้ยมีอยู่มีอยู่มีบูอยู่เว้ยไปดีเว้ยไปเว้ย มีบูเว้ยไหนอ่ะ ปล่อยผมพี่ ปล่อยผม พี่ปล่อยผม แค่นั้นแหละมึงตายมึงตายแน่ไอ้โง่ นี่ไงสัตว์ นี่ไงเฮียตายไปดิสัตว์ตายเฮียมาดิอันนี้ดีเลยหรือเปล่า อ๋อดีเลยอยู่ตัวใสตัวใสตัวใส นี่ไง มาดิสัตว์ ตายเฮีย เฮ้ยชิวเว้ยมีอีกไหมเนี่ยไอ้สัตว์มึงดูกระหนกมึงดูบูดิบูตอนโรงเรียนเต็มเลยเฮีย เอาบูอีกแล้วบูมันเอาเฮียบูมันเอาเฮียบูมันเอาถอยก่อนไอ้เฮีย ใส่เกาะ ใส่เกาะแล้วมาดิเฮีย บูมันจะเล่นอีกบูมันจะเล่นอีกเฮียดิ มาดิเอามาดิเอาเข้ามาดิเอามาดิเอามาดิ โอ้ แค่นั้นแหละเฮีย ไม่โดน นั่นแหละสัตว์มาดิเฮีย มาดิสัตว์ อ๋อ วู้ เฮียเอ้ยกูโดนอีกแล้ว ใครอยู่ในโรงเรียนไหมเนี่ย กูเจอตัวเผลอ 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 ตายสัตว์ กูว่าแล้วมันค้างอะมันดีเลย์อะไรวะอยากรู้ว่ะ มันดีเลย์อะไรไม่รู้ว่ะเนาะ ไปแล้วมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม ไม่มีนะบนบ้านไม่มีนะ
พี่ครับ พี่ชายครับ
ครับผมแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ลงมาดีผมมา ชายครับ
ตายไอ้เหี้ยไปดิ
พี่ชายครับ
อ๋อนี่มันตัวใสใช่ปะอ๋อมันตัวใส โอ้โหเพลง อัศวินดักไหนเหรอ อันนี้ว่าไงนะ